ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ฉันจะเอายังไงดีกับ นี่นะน่าสนใจเข้านี้ไหมล่ะ TLM เป็นกลุ่มแห่งอาชญากรขั้นสูง และที่นี่เนี่ยมีคนเก่งมากมายเป็นตัวร้าย เต็มไปหมดเลยแหละ นายสนใจไหมล่ะ ไอ้god นี่แกยังไม่ตายอีกแล้ววะเออมา นี่มันภาพอะไรเชิญวีวีนายไปไหนมาเนี่ยก็ฉันโดนขังไงอะแล้วทำไมไม่ช่วยฉันวะก็ฉันโดนขังอยู่ไงวะไม่ไปอยู่ห้องนั้นเลยเดี๋ยวฉันจะตามไปน่ะไม่มึงไม่ช่วยกู ก็กูบอกว่ากูโดนขังไง มึงบ้าไปซะเฮ้ยเกือบตาย เออวีวีต้องขอโทษนะอ๋อไม่เป็นไรหรอกก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆน่ะให้อภัยกันได้
แผนของฉันมันจะสำเร็จแล้ว แกอย่าทำพลาดนิดเดียวนะถ้าแกทำพลาดแค่นิดเดียว แกไม่มีวันที่จะอยู่บนโลกนี้แน่ เฮ้ยฉันเจอเรื่องความจริงแล้วสินะ มันแค่ของที่เล็ก
ให้เราไปหาของกินให้วีวีกัน แกไม่มีวันรอดเจอกันใหม่แล้วกันนะ King Super หวังว่าเราจะได้สู้กันอีกครั้งหนึ่งนะ